แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก Pflueger Pflueger อะไรนะ หนึ่งเก้าห้าสาม นะครับ Pflueger หนึ่งเก้าห้าสาม Made in ยู เอส เอ นะครับ ดีไซน์เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามปีนะครับ เห็นไหมครับ ลวดลายตรงนี้ ตัวปรับหน่วงมันก็จะใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับเบลเลอร์เลยนะครับ ปรับคอน spool ปรับหน่วงอะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็ตั้งคอน spool ได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้อะไรเนี่ย คลิกเสียง เออ เขาไอรุ่นนี้เขาย้ายคลิกเสียงมาไว้ฝั่งนี้นะครับ เป็นฝั่งมือหมุนนะครับ กดตรงนี้ นะครับ นะ ปกติทั่วไปมันจะอยู่ที่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามมือหมุนนะ นะ ตัวนี้หน่วงใหญ่มาก แล้วก็ดูฝาข้างเห็นไหมครับ เขาจะมีแบบอะไรแบบเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะ เขาจะมีแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ย เล็กๆนะ เป็นฝาอย่างเงี้ย ถ้าหมุน หมุนขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นรูหยอดน้ำมัน ผมจะหมุนให้ดู มันเขียนว่า oil นี่นะครับ หมุนมาเห็นไหมครับ มันก็จะเจอรูเนี่ย รูตรงเนี้ยนะครับ เอาไว้หยอดน้ำมันนะฮะ ตรงนี้เขียนว่า oil แบบ ดีไซน์แบบเล็กๆ น่ารักแบบทำนู่นนี่นั่นแบบจุกจิกนะครับ ไปเรื่อยนะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มีลวดลาย เพิ่มลวดลายขึ้นมา นี่แบบนี้ นะ ตัวนี้ก็เป็นตาโลโก้นะครับ ตัว spool ด้านในก็จะมีริ้วรอยนิดนึงนะครับ เป็น เป็นรอยขึ้นสายรอยการใช้งานอะไรพวกเนี้ยนะครับ ตัวนี้ก็มันตั้งได้นะ อยากได้ลื่นประมาณไหนนะครับ เนี่ยก็ปรับหน่วงอะไรพวกเนี้ยนะฮะ ตั้งได้ หยอดน้ำมันเพิ่มเติมได้นะครับ ดีไซน์สวยนะฮะ เป็นรอกเก่า ยู เอส เก่า ยู เอส ก็ สะสมก็แจ๋วเลยนะครับผม วางในตู้โชว์สวยๆนะ ถ้าท่านไหนยังไม่มีนะ หรือชอบสไตล์นี้ก็จัดไปเลยครับผม หรือจะเอาไปใช้งานก็ตกปลาได้ประมาณสักโล โลนึงไม่เกินโลประมาณนี้นะครับ ไซส์เล็กๆนะ เพราะว่าต้องไปใช้ไซส์ใหญ่ๆ เดี๋ยวอะไหล่มันพังแล้วมันจะหายากนะครับ อะไหล่นี่หายากนะ นะครับผม